สวัสดีครับผมเพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับ วันนี้นะครับผมก็มาดูนะครับผมเครื่องขูดมะพร้าวนะครับผม เขาเรียกว่าเครื่องขูดมะพร้าวตั๊กแตนนะครับผม ตัวนี้จะเป็นสแตนเลสทั้งตัวนะครับผม ก็จะเป็น ทั้งตัวเลยนะครับมันอาจจะมีเหล็กนิดหน่อย ดูครับผมตัวนี้จะลูกขูดที่8นิ้วนะครับ จะต่างจากตัว7นิ้ว มากครับผม กำลังขูดก็จะเยอะขึ้นนะครับผม ส่วนมอเตอร์ก็จะใส่เป็น2แรงนะครับตัวนี้จะใส่2แรง ครับรูปร่างมันครับผมก็จะเป็นอย่างแบบนี้ครับ โอเค ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ ตัวใหญ่ที่สุดของเครื่องขูดแล้วครับผมก็มีตัวนี้นะครับที่ใหญ่สุด แล้วก็จะ มีตัวเล็ก ที่เป็นตู้เหลี่ยมครับก็ไอตัวนั้นก็อีกราคาหนึ่งครับผม เดี๋ยวจะทิ้ง ราคาแล้วก็เบอร์โทรไว้นะครับผม ตัวนี้ผมขายอยู่นะครับ ที่อื่นขายเท่าไหร่ไม่รู้นะครับแต่ผมขาย 21,500 นะครับผม พร้อมมอเตอร์2แรงมิตซูนะครับผมอย่างดีนะครับ นะครับผม แล้วก็มีเครื่องกระเทาะด้วยนะครับผมกระเทาะผมก็รีวิวไว้อีกวิดีโอหนึ่งอยู่แล้วครับผมไปหาดูกันได้นะครับผม 0816346561 นะครับ หรือว่าเพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับหรือว่า ไลน์ YOYOZAKAK ครับผม ครับผมครับ